ที่บริเวณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ ห้า บ้านม่วง ตำบลแต้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นบ้านของนายเจียมศักดิ์วังเอก อายุ หกสิบ ปี ผู้ใหญ่บ้าน และนางหนูรัตน์วังเอก อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทสภามวยโลก ซึ่งขึ้นชกชิงแชมป์โลกกับเจสซี่แบมโรดิเกส เจ้าของเข็มขัดแชมป์ซุปเปอร์ฟลายเวทชาวอเมริกัน ปรากฏว่านายสรวุฒิทรงโฉมนายอำเภออุทุมพรพิสัยพร้อมด้วยนายธนกิจจิริวิภากร สมาชิกอบจเขตอุทุมพรพิสัย ได้ร่วมกับญาติพี่น้องและชาวบ้านม่วง พากันมาเชียร์เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะช่วงที่ไอ้แหลมชกกับคู่ต่อสู้ ชาวบ้านทุกคนจะพากันส่งเสียงร้องเชียร์กันอย่างสนุกสนาน เพื่อหวังให้ไอ้แหลมลูกหลานบ้านม่วง สามารถคว้าแชมป์โลกเพื่อเอาเข็มขัดแชมป์โลกกลับมาประเทศไทยให้ได้ แต่ว่าพอชกไปถึงยกที่ แปด ความหวังของพ่อแม่และญาติพี่น้องรวมถึงชาวบ้านต้องสูญสลายไป เมื่อโดนเจสซี่แบมโรดิเกสระดมชกอย่างหนักทำให้กรรมการบนเวทีสั่งยุติการชก ทำให้เข็มขัดแชมป์โลกยังคงเป็นของเจสซี่แบมโรดิเกสอยู่ต่อไป ทางด้านนายเจียมศักดิ์วังเอกอายุ หกสิบ ปี ผู้ใหญ่บ้านและเป็นพ่อของเจ้าแหลมกล่าวว่า การชกเป็นไปตามเกมที่วางไว้ แต่ว่าอายุของเจ้าแหลมก็เยอะแล้ว ตนอยากให้ลูกชายเลิกชกมวย แต่ว่าจะเลิกชกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวลูกชายเอง การที่แหลมแพ้ตนก็รู้สึกเสียใจมาก เพราะอยากให้ลูกชายชนะ แต่ว่าลูกชายอายุมากแล้ว จึงอยากให้แหลมเลิกชกมวยได้แล้ว บุญทันทุศรีวัน รายงาน สสฉลาดขามช่วง พร้อมกับสจตุลธรขามช่วง และนายกรกฎบุญญามิ่ง นายอำเภอโพชัย สารวัตรใหญ่สภ.เชียงใหม่ ลงพื้นที่รับทราบปัญหา กรณีชาวนาจากตำบลดอนโองและตำบลใกล้เคียงจำนวนกว่า สามสิบ คน ได้นำข้าวเปลือกนาปรังไปขายกับบริษัทประเภทจำกัดที่เช่าสถานที่โรงสีข้าวขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในอำเภอเชียงขวัญ เป็นแหล่งรับซื้อข้าวเปลือกนาปรังจากชาวนาในละแวกใกล้เคียง โดยบริษัทดังกล่าวสั่งจ่ายเช็คให้กับชาวนาและเมื่อชาวนานำไปขึ้นเงินที่ธนาคาร ปรากฏว่าเช็คเด้งเนื่องจากธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน โดยนางเพ็ญประภาพุทธไทยสงฆ์ตัวแทนชาวนาบอกว่า ตนเองทำนาปรัง ยี่สิบ ไร่ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาท ต้นทุนนั้นได้เซ็นค่าปุ๋ยพันธุ์ข้าวค่าไถค่าอื่นๆที่ยังค้างจ่าย ขณะนี้เจ้าหนี้เริ่มถ่วงแล้ว วอนบริษัทที่รับซื้อข้าวเปลือกนาปรังจากพวกตนไปได้โปรดชำระเงินด้วยอย่าผิดนัดเลย เนื่องจากกำลังเดือดร้อนเป็นอย่างมาก สมนึกบุญศรีดำเนินพรหมใจยารายงาน นายอาริฟมหัสนียนนท์เกษตรอำเภอเบตงจังหวัดยะลา จัดการแข่งขันการกินผลไม้ในพื้นที่อำเภอเบตง เพื่อสร้างสีสันให้กับงานของดีเมืองเบตงและงานกิ่งกาชาดอำเภอเบตงประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคมนี้รวม สิบ วัน สิบ คืน โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียเข้ามาชมและเชียร์การแข่งขันกินผลไม้เป็นจำนวนมาก โดยมีการส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันกันอย่างสนุกสนาน เกษตรอำเภอเบตงกล่าวว่าการแข่งขันกินผลไม้ในครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนที่มาเที่ยวชมงานได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของสำนักงานเกษตรอำเภอเบตงพร้อมส่งเสริมสนับสนุนการรับประทานผลไม้เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยมีทั้งเด็กเยาวชนและประชาชนเข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างสนุกสนาน เจษฎาสิริโยไทย รายงาน วันนี้นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า รวมพลังความสามัคคีของคนในชาติที่ร่วมเป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด โดยจัดขึ้นที่ห้องประชุมโรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี มีการมอบโล่และประกาศเกียรติบัตรแก่หน่วยงานชมรมและบุคลากรผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และมีการเสวนาในหัวข้อการสร้างกระแสและปลุกจิตสำนึกแก่เยาวชนในการต่อต้านยาเสพติด โดยวันต่อต้านยาเสพติดโลกตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี ตามประกาศมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เป็นวันสำคัญสากล เป็นวันสำคัญประจำปี ตั้งแต่การประกาศเมื่อ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา โดยที่ประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติได้มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอดังกล่าว ในการประชุมเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ ได้แสดงเจตนารมณ์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกับประเทศสมาชิกอื่นๆทั่วโลก ด้วยการจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดเป็นประจำเสมอมา ดังนั้นเพื่อเป็นการย้ำเตือนให้ประชาชนชาวไทยเกิดความตระหนักว่ายาเสพติดเป็นปัญหาของคนไทยทั้งชาติ ที่ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไข ด้วยการจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด เพื่อให้ประชาชนชุมชนเยาวชนและหน่วยงานภาคีรับรู้และเห็นถึงความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติด ในการที่จะร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด แสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีของคนในชาติที่ร่วมเป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด นาคาคาเรือดำรายงาน โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมจังหวัดตราดจัดโครงการสร้างสังกอปลาในทะเลและเก็บขยะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูพันธุ์สัตว์น้ำจัดขึ้นที่บริเวณท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ โดยมีนายสุรเชษฐ์แก้วคำในอำเภอคลองใหญ่เป็นประธาน มีคณะครูอาจารย์นำนักเรียนโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม กลุ่มประมงพื้นบ้าน สภาเด็กนักเรียนและเยาวชนอำเภอคลองใหญ่ พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเขตคลองใหญ่เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งร้อย คน ภายในกิจกรรมมีการจัดเก็บขยะเขื่อนกั้นท่าเทียบเรืออเนกประสงค์คลองใหญ่ความยาวเขื่อนกว่า สอง กิโลเมตร เนื่องจากอำเภอคลองใหญ่เป็นพื้นที่อยู่ติดกับทะเล มีทรัพยากรธรรมชาติล้ำค่าอุดมไปด้วยกุ้งหอยปูปลาชาวบ้านส่วนใหญ่จึงมีอาชีพทำการประมงปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้มีจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นทำให้มีการขยายตัวของที่อยู่มีการลุกล้ำพื้นที่ป่าชายเลนซึ่งเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่ยังมีขนาดเล็กและมีการประมงขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นทำให้ระบบนิเวศทางทะเลที่เคยอุดมสมบูรณ์ลดลงอย่างน่าใจหายส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวประมงพื้นบ้าน ทางด้านสภาเด็กเยาวชนอำเภอคลองใหญ่และโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อประการฟื้นฟูพันธุ์สัตว์น้ำและกำจัดปัญหาขยะทางทะเล วิเชียรม่วงศรีรายงาน นายบรรลบพุทธาพานิชนายด่านศุลกากรสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องติดตามดูความเรียบร้อยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทยที่มีความประสงค์เดินทางเข้าออกระหว่างด่านพรมแดนสุไหงโกลกกับด่านพรมแดนเมืองรันตูปันยังรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียโดยมีกลุ่มบุคคลเดินทางเข้าออกไม่มากนักเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโดยมีสถิติการเปิดด่านพรมแดนระหว่างกันอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นมาถึงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน โดยทั้งสามด่านคือด่านพรมแดนสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกด่านพรมแดนตากใบอำเภอตากใบและด่านพรมแดนบูเกะตาอำเภอแว้งมีนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยข้ามแดนเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสรวมทั้งสิ้นจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน โดยพบว่าด่านพรมแดนสุไหงโกลกมีการเดินทางเข้ามามากที่สุดจำนวน สองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่ คนซึ่งส่วนใหญ่จะเดินทางเข้ามาพร้อมกับยานพาหนะนอกจากนี้ในด่านศุลกากรสุไหงโกลกได้กล่าวเพิ่มเติมว่าได้รับการประสานความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ศุลกากรประเทศมาเลเซียในเรื่องของกัญชาซึ่งทางประเทศไทยใช้นโยบายกัญชาเสรีแล้วก็ตามแต่หากเผลอนำติดตัวเข้าไปในประเทศมาเลเซียโดยไม่ตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการทางเจ้าหน้าที่ศุลกากรมาเลเซียมีการตรวจสอบพบก็จะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายและมีโทษหนักจึงขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนคนไทยให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยซึ่งขณะนี้ตนกำลังดำเนินการในการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทราบกันอย่างทั่วถึงอีกทางหนึ่งพร้อมกับนำมาติดตั้งบริเวณด่านพรมแดนสุไหงโกลกในเร็ววันนี้ อูอาริซายายุริรายงาน